คือปากกานี้นะเพชร สติกเกอร์น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยดูสิโอ้ในซองมีเป็นตุเลยค่ะทุกคนเก้าบาทถูกมากเลยสวยด้วยคีย์บอร์ดเขามุ้งมิ้งจังเลยอะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะให้น้ำเพชรมาช้อปปิ้งที่
สวัสดีค่ะ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะน้ำเพชรจะดูอะไรบ้างคะ
ดูปากกาค่ะ
อ๋อได้เลยแต่งบวันนี้นะคะพี่จิ๊บให้งบแค่หนึ่งร้อยบาทค่ะโอเคไหม อ่ะโอเคดูอะไรบ้างนี่นี่นี่น้ำเพชรพี่จิ๊บเห็นปากกาอันนึง มันคือปากกานี้น้ำเพชร มันเป็นปากกาที่แบบดูดิ
มันเป็นปากกามุ้ง
ปากกาอะไรเนี่ยปากกา
นี่แต่มันนิ่มนะทุกคน
หมัดนะคะเป็นหมัดใช่หมัดนิ่มมากเลยตอนนี้นะคะน้ำเพชรขึ้นปออะไรแล้วคะปห้าเขาต้องใช้ปากกาแล้วใช่ไหมคะ
ฉันป ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะซื้อปากกาอะไรนะคะดูเต็มเลยปากกา
มีแต่ปากกาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
ใช่ปากกามันน่ารักตรงไหนเนี่ยปากกามันก็มีแต่แบบเรียบๆแบบเนี้ยค่ะทุกคนโอ้แต่นี่ยกแพ็คเลยนะคะสิบเจ็ดบาททุกคนเยอะมากเลยอ่ะห้าแท่งนะคะอันนี้อันนี้น้ำเพชรดูดิ กี่แท่งเนี่ยโหแปดแท่งยี่สิบเอ็ดบาทโหน้ำเพชรดูนี่
บา
ยกแพ็คยี่สิบหกบาทสิบสองแท่งเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โห
เยอะมากเลยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูปากกาที่แบบ
นี่ปากกา ปากกาน่ารักนะคะ ก็จะแบบ
ไหนไหนไหน
อยู่ด้านล่าง
นี่เหรอ เฮ้ยอันนี้มันเป็นปากกาจริงเหรอ อันนี้มันเป็นดินสอหรือเปล่าวิมันเป็นเหมือนดินสอมากกว่านี่ไงดินสอเปลี่ยนไส้จริงๆด้วยดูตะกร้านี้สิ
ไหนอะ
นี่นี่ก็เหมือนกันดินสอ ดูนะคะนี่นี่นี่อันนี้มันเป็นปากกาน่ารักเห็นไหม โอ้อันนี้เป็นหัวเพชรเลยเหรอพี่จิ๊บจะบอกว่าสมัยพี่จิ๊บเรียนนะปากกาที่ใช้ดีที่สุดนะคะทุกคนคือปากกานี้ Faber-Castell แล้วก็ไอ้ปากกาแท่งละห้าบาทที่เป็นสีแบบสีแดงขาวอะกับแดง ในนี้ไม่มีสิ
น้ำเงินน้ำเงิน
อ่ะเดี๋ยวต้องขึ้นภาพน่ะแดงแดงขาวกับน้ำเงินน่ะ
ใช้ดีมาก
แท่งละห้าบาทใช้ดีมากเลยเฮ้ยน้ำเพชรดูนี่ดิมันเป็นปากกานะแต่ว่ามันมีกรรไกรด้วยอ่ะ
มีกรรไกรอยู่ด้านบน
กรรไกรอยู่ข้างบนอ่ะแล้วมันก็เป็นแท่งปากกานะคะ นี่ไงเจอแล้วมันเป็นแท่งคล้ายๆแบบนี้นะแต่มันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นด้านเดียวนี้มันเป็นสองด้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วเขาก็ชอบเอามาจิ้มที่ฝาปากกาให้มันเป็นรูน้ำเพชรแล้วเขาก็จะหมุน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 แล้วก็เอาปากกาไปแตะคนอื่นมันก็จะร้อนมากเลยแล้วเพื่อนอ่ะชอบสะดุ้งแบบตกใจอ่ะโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยใครเคยทำต้องคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะเนี่ย
ที่จริงพี่จิ๊บเคยแกล้งแบบนี้กับคนอื่นไหมคะ
เคยสิพี่นี่ตัวแกล้งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปซื้ออะไรต่อนะตอนนี้นะคะเราได้ปากกา Faber-Castell ไปละแพ็คหนึ่งเนาะสามสิบเจ็ดบาทเราไม่เคยมาเดิน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นานมากละเดี๋ยวเราจะพาดูก่อนว่ามันมีอะไรอัปเดตไปบ้างโหของเต็มเลยค่ะอันนี้เป็นโซนสติกเกอร์เหมือนเดิมสติกเกอร์น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยดูสิ วิอันนี้น่ารักอ่ะเป็นแมวแมวอ่ะ
อันหนึ่งเก้าบาทได้ตั้งสองแผ่น
วิอันนี้โหเก้าบาทได้สองแผ่นเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยได้หลายแผ่นเลยนะทุกคน
เฮ้ยจริงเหรอเห็นดูดิ
ให้มันมีรอยเนาะ
โหในซองมีเป็นตุเลยค่ะทุกคนเก้าบาทถูกมากเลยสวยด้วยอะไรคะ
ส ครูก็มี
แทททูเหรอน้ำเพชรจะสักเหรอ
ไม่ค่ะ
เป็นแบบ เอาไปแปะแทททูใช่ไหมนี่ดูของเล่นเพชรดูโซนของเล่นนี่มีโต๊ะสนุกด้วยอะ
โอ้
รถนะคะรถเต็มเลยอะ
มีนี่ด้วย
อะไรคะ
ถ้าเกิดเหมือน
เอ้ยอันนี้เป็นกระสุนกระสุนเอาไว้ยิง
ถ้าทำกระสุนหายก็มาซื้อได้
ใช่เอาไว้ยิงแบบยิงแปะแปะใส่ กระดานใช่ไหม อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และ อุ้ยเมาส์คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเขามุ้งมิ้งจังเลยอะมีลายดอกไม้ด้วยน้ำเพชรดูดิ อุ้ยมันมาคู่กับเมาส์ลายเดียวกันเลยหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยน่ารักจังเลยอะนี่นี่น้ำเพชรคีย์บอร์ดอันนี้มีไฟด้วยอะ
แล้วมันจะเป็นตุ่มวงกลมนะคะเวลากด
โอ้ เออมันเป็นแบบใช่
เวลากดเข้าไปมันก็จะพอดีนิ้วเลย
โหรู้ได้ไงว่ามันพอดีนิ้ว
หนูเคยลองใช้มา
จริงเหรอ
หนูแอบของครูใช้
โอ้โหแอบครูใช้นี่ครูรู้ละคลิปนี้น้ำเพชรดูนี่สิ เป็นโซนกระปุกน่ารักจังเลยอ่ะ
กระปุกมีเจอกันดอกไม้ด้วย
เป็นกระปุกออมสินนี่อันนี้เป็นกระปุกใสๆนะคะ
สวยด้วย
โอ้ยอันนี้สวยอะสีสวยจังเลยอันนี้อันนี้แปลว่าอะไรคะ
ของ โซเวิร์กอีก
อ่านออกไหม แปลว่าอะไรอ่านออกไหมนี่นี่นี่ดูสิ น่ารักอะนี่น้ำเพชรนี่ก็โซนปากกานะคะทุกคนดูดิ ปากกาขนปุยมากเลยอะโอ้โหนี่นึกว่างานจัดงานปีใหม่นะคะเนี่ยใช้เนี่ยปากกาเชื้อโรคอะน้ำเพชร นี่นี่นี่อันนี้น่ารักดูดิมีหน้าด้วยอะดูอะไรคะ
ดูหนังสือค่ะ
สมุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เป็นลายทิวลิปเลยเป็นสมุดโน้ตนะคะ
อืมทิวลิปเหรอ
นี่ไงเป็นดอกทิวลิปเป็นสมุดโน้ตนะคะ
อ๋อดอกทิวลิปสวยอะ
นี่สมุดมีหลายแบบเลยเยอะมากเลยนี่ทั้งชั้นเลยนะเนี่ย โอ้ของเต็มเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นลายอะไรอ่ะอู้ลายแบบซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะมีใครรู้จักบ้าง
น้องเพชรชอบอันนี
อันนี้เป็นด้อกทานตะวันน่ารักมากเลยอ่ะมีหลายลายมากเลยนะคะเนี่ยอุ้ยเล่มละยี่สิบเจ็ดบาทเองอุ้ยหนูน้อยเก็บแอปเปิ้ล อุ้ยอุ้ยอุ้ยลายนี้ก็สวยสีชมพูน่ารักมากเลยดูสิ มีหลายลายมากเลยค่ะน้ำเพชรเอาลายไหนอะ
อยากได้อันนี้
เอาอันนี้เหรอโอเคมีปากกาแล้วก็ต้องทำไมคะ
มีลิควิด
มีลิปกริกใช่ไหมนี่ลิปกริกที่น้ำเพชรเลือกนะคะเป็นแบบเป็นแบบมันแบบ
ใหญ่
แปะๆเอาอ่ะอุ้ยสีนี้ก็สวยนะสีเขียวมีหลายสีมากเลย นี่นะคะอันนี้เป็นลิปกริกแบบแปะหมดเลยนะอันเล็กหน่อยก็จะแบบเก้าบาท ไม่เอานี้เหรอเก้าบาทเองหรือว่าอันนี้มันได้น้อยไส้มันน้อยใช่ไหมเก้าบาทอะ
น้องเพชรคิดว่าอันนี้มันคุ้มกว่า
ไหนดูดิ อันนี้ยี่สิบหกบาทอ๋ออันนี้มันคุ้มกว่าใช่ไหมตอนนี้นะคะน้ำเพชรก็ได้ช้อปปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วงบนะคะยังเหลืออยู่เพราะว่ายังไม่ถึงหนึ่งร้อยมันก็จะมีอะไรบ้าง มีสามอย่างเลยวันนี้เป็นปากกาสมุดแล้วก็ลิปสติก
สิ
เป็นแบบ basic basic เด็กๆมากเลยอะ <laughs> เอาเป็นว่าเริ่มโตแล้วก็จะไม่ได้ช็อปของเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
เท่าไหร่คะ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทโอ้ยเหลือทอนตั้งสิบบาทอะ